ก้าวร่อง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 มาแดงมาแดงมาแดง
ดำแดงขาวลง
เอาหัวปลอมหัวปลอมหัวปลอมกรรมการตั้งไปว่ากรรมการตั้งไปว่า
ขาวต่อร่อง ขาวมีต่อมีร่องแดง
ก้าวต่อร่องก้าวต่อร่องแดงต่อแดงต่อหัวต่อหัวเราก็ได้เช่นะหัวต่อหัวเราได้เช่นะ
เบอร์ดำเบอร์ดำ
เบอร์ดำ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 
ต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อแปดดำต่อแปดแดงรุ่นแดงรุ่นแดงจุกไป
ดำต่อแปด
ดำต่อ18กับดำต่อ18
ดำต่อเจ็ดดำต่อ
ดำต่อ7ดำต่อ7ดำต่อ7แดงความลือครับแดงความลือ
ต่อเจ็ด
ดำต่อ7ดำต่อ7 ดำต่อ 7ดำต่อ7ดำต่อ 7 พ่อจับวัวตึ๊บราคาเพียงมาอยู่ดำเลยนะ
ต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด ตึ้งราคามาดำเลย ดำแปดต่อเจ็ดล่องครับ
ดำต่อไปจะล่องดำต่อไปจะล่องดำต่อไปจะล่อง
ต่อแปดเจ็ดล่อง
ซองไม้ซองไม้นะหัวไม่ตั้งกูนะหัวไม่ตั้งกูนะ ตัวดำตัวต่อจิ๋วว่ามือครับโนแซมซิงเป็ดประหลานเลยเสื้อดำครับ
ดำแปดต่อ
ตัวแดงตัวร่องโนเจเด็ดเป็ดพรใจเลื่อยนกเอี้ยงครับสายมือครับ
ว่ามือตัวดำไม่ใช่ดำนะตายโก้นะว่าเป็นเรื่องที่นี่
เบอร์ดำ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 
ดำต่อ18นะดำต่อ
แปดต่อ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 ดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อเจ็ด
หัวไม่ชนนะหัวไม่ชนนะ
ดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด
หัวไม่ทั้งกูนะหัวไม่ทั้งกูนะนะ
ไม่จนแล้วนะไม่จนแล้วนะต่ำตัวตอนนั้นนะ ตัวนึงกันหน้าไปข้างนึงตัวนึงกันหน้ามาข้างนึง ราคาเปลี่ยนเสื้อมาตัวดำไม่เสื้อดำ
เบอร์ดำนะดำต่อครับดำต่อดำต่อ กรรมการต่อสองไม้ครับดำต่อ17ดำต่อ17เสื้อดำต่อ17เสื้อดำต่อ17
ตัวดำปันเตอร์น้ำมันล็อกกันเป็นเปาเลยเจ็ดนะ ว่ามือตัวดำนะโนดแซมซิ่งแปดพันล้านเสื้อดำกายโก้นะว่าเป็นวังที่นี่ ดูกันกาวมาเกียร์ใต้ดำครับ ดำเขาถึงอกล่องเนี่ย
เอา
กันกาวมาเกียร์ใต้ดำนะตัวดำไม่เสื้อดำครับกายโก้นะว่าเป็นวังที่นี่
หัวจี้ตัวแดงเป็นตอนะตัวแดงเป็นตอนะ
ดำเขาถึงเนื้อดำเขา
19 นะพ่อต่อบัวปุ๊บ ละตัวดำเปียกมาเป็นตอเลยนะ แดงไปล่างนะแดงไปล่างนะดำตอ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  ดำตอดำตอ
อกมีรองมาอกมีรอง
ไม่จนนะไม่จนหนึ่งนะ ตัวดำแดงความเลยแดงอีเดิน
รอง
หกล่องหกล่องหกล่อง ต่างตัวต่างเมื่อหน้านะต่างตัวต่างเมื่อหน้านะไม่ชอบกี้
เขาก็มา จันอก
ตัว นี้ตัวแดงหันหน้าไปนู่นนะ ดำกว่ามือแดงซ้ายมือนะป่าอาจจะหย่อนแรงที่ก็ไปด้วยครับ
รอง
ดำต่อเจ็ดอกร่องดำต่อเจ็ดอกร่อง
ควันกาไปเจ็ดได้ดำนะ
ปีควันกาไปเกียร์กว่าดำครับหัวสองไม้นะหัวสองไม้
โนแซมซึ่งแปดลานเสื้อดำลายโกนะว่าเป็นวังซีรีส์
เอาวับเรือครับแดงแดงไปล่างลาวครับ
วันกาไปเข้าไป
จนไม่จนครับจนไม่จน หกล่อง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 เจ็ดล่องเจ็ดล่องเจ็ดล่อง
ดำแปดต่อเจ็ดลองนะดำแปดต่อเจ็ด ลอง สายมือตัวแดงโนดใจเด็ดกัดก่อนใจหรือวายนกเอียงนะสายโกน้องนางว่านบ้านสูงเลยนะ
อีกวันก้าวไปเกียร์ตัวดำแล้วนะ
ดำต่อเจ็ดถึงเจ็ดลองนะดำต่อเจ็ดถึงเจ็ดลองนะ
วัวไม่ชนวัวไม่ชน
อาจจะย้อนแซงกระกิดนะแซงแดดมันจานะ บางทีแซงกระจาเกินนะบางทีแซงกระทุบคืนนะ แดงต่อ7ครึ่งนะ7 รองนะ
จะถึงต่อจะล่องครับดำต่อจะครึ่งจะล่องครับ
ตัวแดงนกเยี่ยงนะตุงเตย
หัวดำตัวต่อโนเซม
ดำเสื้อดำวังคีรี
เพชรพันล้านนะครับหรือว่าเสื้อดำจากปาน
ต่อ7ครึ่งนะ 7 รอง
ไก่โก้ในว่าเป็นบางคีรีนะ
ต่อ
ขวามือกับขวามือ อยู่ควันเข้าไปกับตัวดำแม่ตัวแดงครับ เอาดำทิ่มไปแดงต้อยไป แดงต้อยนะแดงต้อยนะ
ต่อ7ครึ่งนะ7 รองนะ
เอาไปควันเข้าไปกับตัวดำแล้วครับไปควันเข้าไปกับตัวดำแล้วนะ
ตัวดำแล้วนะตัวดำเสื้อดำนะจากวังคีรีนะ
เอากำติเลนะ
ต่อ7ครึ่ง7 รองนะ
สีหน้าที่พันนะสีหน้าที่พันนะหัวไม่ชนกันนะ
อยู่ตัวดำนะขวามือตัวดำเสื้อดำนะพันเบอร์เตอร์น้ำมันนะ
เข้ามา
กิน
เก่งนะ
ต่อสองไม้นะดำต่อเจ็ดครึ่งนะ7
อันนั้น ข้าวขาหมู
รอง
ข้าวขาหมู เอาไอ้น้ำเอาไอ้แดงจิ้มมา ไอ้แดงกันมาแดงกันมาแดงมาชนแล้วชนแล้วชนแล้วดำจิ้มดำจิ้มแดงต้อยแดงต้อย
ต่อเจ็ด
ดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดไอ้แดงจิ้มมาแดงต้อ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  ชนแล้วชนแล้วชนแล้วคือไอ้แดงแทงเบอร์แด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 ง ดำหมดเลยแดงต่อห้าดำมาขายมาช่วยดำมาขายมาช่วย
แดงต่อ
แดงต่อสี่แดงต่อสี่แดงต่อสี่
แดงต่อ
สามต่อสามต่อตัวดำโพ ทุกเขามาขายไม่ช่วยเลยนะ
แดงต่อดำ
แดงต่อสามแดงต่อสาม
แดงต่อ
แดงต่อสามแดงต่อสาม ตัวดำทุกเขาเมืองอากาศไม่ช่วยเลยนะ ดำกี้ดำกี้ดำกี้
รองแดงต่อที่รอง เอาจ้ามต่อแล้วตัว
ดำต่อแดงแดงต่อสามแดงต่อสามแดงต่อสาม
แดงต่อน้ำร่องร่อง
ดำกี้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 
แดงต่อร่อง
แดงต่อสองห้าแดงต่อสองห้าสองห้าต่อสองห้าต่อ
แดงต่อร่อง
สองห้าต่อกับสองห้าต่อ
แดงต่อร่องแดงต่อร่องนะสองร่อง
สองห้าต่อสองห้าต่อไอ้นกเอี้ยงตัวแดงสายมือนะลูกตัวแดงสายมือนะเป็นต่อสองห้านะ
แดงต่อร่องนะสองร่องนะ
หัวไม่นะไม่เคยบ้างการจนเดี๋ยวไปอีกนะ
แดงต่อร่องนะแดง
เอ้ยดำมาเลยสองต่อสองต่อ
ต่อร่อง
แดงต่อสองแดงต่อสองแดงต่อสอง
ต่อร่องแดงต่อร่องแดงต่อร่อง
แดงต่อสองแดงต่อสองแดงต่อสอง
แดงต่อร่องแดงต่อร่อง
บัดหัวเลยนะแดง หยิกจำดองอันนะ
แดงต่อร่องเมินปนาร่อง
สองต่อเพื่อมานาร่องเลยนะ
ตัวดำลังอู้เลยนะ
ตัวดำผิวมีแป้นะ
ยืนจองกันแล้วนะต้องมีร่องนะแดงต่อนะต้องร่อง
สองรองครับสองอาต่อสองรอง
แดง
ไอ้แดงแจ้งไอ้แดงแจ้งดำป้องดำวิ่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 งแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวเกียร์กว่าดำเกียร์กว่าดำเกียร์กว่าดำ
แดงได้มาเดียว
ที่เดียวที่เดียวที่เดียว6 นาทีครับ
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
โนจะเด็ดเป็ดพอใจนกเอียงขายคนละมันมาถูกเตยครับกระโดดมุมแดงหัวต่อนะ
โนดใจเด็ดเป็ดปอนใจนกเอี้ยงครับสายโก้น้องน้ำว่านจุ่มเถยปันบัตเตอร์แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ได้มาเดียวแป้งกับแป้ง 6 นาทีครับ 6 นาที ถูกแท่งที่เดี๋ยววิ่งเลยไปเลยดำนี่
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียว
แดงหัวต่อได้มาเดียวแดงหัวต่อได้มาเดียว6 นาทีครับ
แดงได้มาเดียวนะแดงนกเอี้ยงนะแดงนกเอี้ยง โนดใจเด็ดเป็ดปอนใจนกเอี้ยงครับสายโก้น้องน้ำว่านบ้านจุ่มเถยครับ
เกียร์กล้วยดำนะเกียร์กล้วยดำนะ
แดงหัวต่อนะ
เอาเลยมาครับเอาเลยไป
ล็อกไปเป็นรองยกนะ โดนล็อกมาเป็นต่อแล้วก็ได้มาเดียวรอชูมือ ตัวดำน่าจะไม่เอา เดี๋ยวนับแย่งเขาไป
ไม่แยกกันแล้ว
แดงได้มาเดียวแดงเราชูมือ โนดใจเด็ดเป็ดปอนใจนกเอี้ยงนะสายโก้น้องน้ำว่านบ้านจุ่มเถยปันบัตเตอร์แดงรอชูมือ แดงได้มาเดียวแดงรอชูมือนะ7 นาทีแดงรอชูมือ
ไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยนะแดงรอชูมือแดงรอชูมือครับแดงชนะแดงชนะแดงชนะ7 นาทีครับ7 นาที โนจะเด็ดเป็ดพอใจนกเอียงขายโก้ดอกไม้มาตรงเตยครับ
แดงชนะนะแดงนกเอี้ยงชนะนะแดงชนะแดงชนะแดงชนะ
ตัวโนดมุมแดงหัวต่อนะเป็นก้อยชนะครับ
โนดใจเด็ดเป็ดปอนใจนกเอี้ยงนะสายโก้น้องน้ำว่านบ้านจุ่มเถยเป็นฝ่ายชนะนะ
7 นาทีครับ 7นาที
แดงหัวต่อเป็นฝ่ายชนะนะ7 นาที เป็นต่อเบียดเบียดก่อนครับ ล็อกมาเป็นรองเลยอก แล้วก็ล็อกมาเป็นต่อแล้วก็เป็นฝ่ายชนะในเวลา7 นาทีครับแดงชนะนะแดงชนะ โนดใจเด็ดเป็ดปอนใจนกเอี้ยงนะเป็นฝ่ายชนะ
รอว่ากูต่อไปนะรอว่ากูต่อไปคุยปีนี้สุดนะนิ่มแต้มเป็ดพันล้านวิลเลียม
นกเอี้ยงหัวแดงครับจากบ้านจุ่มเถยนะเป็นฝ่ายชนะ
ชนกับลังซางามไก่ทอง